อานเท่านี้ต่อขนต่านธมินเสือเกมนี้เริ่มกำัไอินดแรงมากปีลูกยิงนี่โหดมากเตบอลสไปข้างหน้าสร,นรสนะนุนี้นรอรับติด้ได้ล้นเดิม โอ้นั่งตัวตั้ง นเซฟดสงสูงสฮะตรงนี้รอรับนั้นชาร์จแล้วชร์จแล้วชร์จแล้วโ,โับเป็นอะไรเดวิลบัสเข้าไหมฮะบิ๊กสไปเดอรอ์เข้าหน้าเด กันเซฟที่ผ้านะฮะกเกมย์พี่เอาที่ไม่ชนพี่สไลด์ทำไมถูกให้เจนมาฮะมตัวแล้วเดี๋ยวเราตับไฟแล้วฮะเดี๋ยวร้มโชบหน่อยไฟ มาส่งให้ยพี่เอาพีนชนง่ายจังนะคะร,นครัน้องวิ่งมาเอ้ามีสกิลเออเสียพู่นะครับอ้าวน้องไม่อยู่ท่าผ่านบอลคุณเ้มีอยู่้าผ่านบอลโอ้ชนนายอยู่เลยเปียกเดียวิ่งกันไปละ โอ้อยยังโว่กำแพงเด็กไอลนโว้พับขี่มาแล้วขี่มนัน้วน้องโอ้หน้านทิทมแซนบ้าถอดแซนบ้าสไต์สักอย่างแซนบ้าสไต้เ่ย ไอเซมบ้าไอคิ้นไอคิ้นเอออะไรอเดนสไปเยกกไมแรงเปล่าวะไม่รู้เอาอีกดลแทนไม่ไหวจริงริยชนะอ สองให้สูรุงนี้ครับุงนี้ส่งให้พี่ผ่านมาไปแล้ไงนั้นตปก่อนแล้วกันผมแนครับไปด้เข้าหน้า せかいせんばつのきこせしあいさいかいですさあおいすけかさあいつけるか。うぞなにさしゅうぞよしはんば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 ん ส่งมาข้างบนครับเอาอีกตัอรกตัอย่งยิเอาถึงด้วยดีมากใช่ไหมมาส่ยิ่งมาครับิงมาเติม

ชุดนั้นโอ้าโอ๊ยเคยเปล่าเฮ้าใกล้จะใกล้แล้วฮะโมกิหมกหมกิขึ้นแรกไม่ได้สกอร์สามตอนหนึ่งนะครับมันถึกันว่าทีมน,น่นาชัดจะสามารถเอาชนะหรือว่าตีโต๊ะมาได้หรือเปล่า เกมที่เอสก้านะครับตรงนี้เข้าพุ่งชนทำได้ขี่ิ่งไปเอาละฮะเอาปล่อยง่ายๆจังละอืมโอเควิ่งมาฮะเข้ามาขี่วิ่งเลียงมา Ayo, aku pergi. Ayo, aku pergi. กำแพงเอลเลนติดตาต่ะบอลสมเป็นครับพี่พี่ชาร์จบอลมาตั้งแต่กึางสนามเพราะว่ารู้ไงว่ามีคนรออยู่ยงั้นทังซันเฮลโล่เลย,เลยเอ,อู้หูลันอุดเจ็บ <c oughs> นีมไหวไหมครับทุกนี้เออพอได้ถ้าเปิดตาลับทูกนี้คือรับเข้ารับทุกลูกนะฮะหวังเป็นที่สุดตรงนี้ครับส่วนนี้พุ่งไหมเอาไงดีเอาไงดีอู้เอาโดนดัมอนดแย่แล้ครับเสียบฟาวเลยเป็นคนหนุ่มที่แรงจริงนะฮะมันอยู่ที่เอซ่าเอซ่าโดนเสียบหลังอาจจะแปลกเอกซ้าโดนเสียบครับ อืมครับสองครับเราไม่มีดีเอิร์ดหรืออะไรทั้งสิ้นเรามีเขาวิ่งไปก็ตะอัดหน้าเนี่ยกูราบสลับคลิวีทู่บีกรีมสเรย์รับอยู่นะฮะจะจิตจะใจจะเป็นท่าเดียวใช่ไหมเนี่ย เื่อ้ะไ้องไฟก็ต้องเจอกัไกกบไฟฮะบันิงแคทรับอยู่ปาอมเรีวไม่พิสตกไม่ใช่ปอมเด็วรงมัดปือเปล่ปกาก็รับได้ตรงนี้ ม้มมยไไม่มีใครกันอย่างนี้จาเยเวแล้วดับบันทบบูรุษมิสกสไปเดอร์าอร้าหน้า

เลีวว่าเอ็กกาจะเอ็กซ์เลเบอร์มาอันตรายบันกลับอยู่ที่นิชิกิครับนิกิส่งไปให้ใครัเลี้ยวล้มโฉบลอยมามันกลับอยู่ที่สุดุยนี้นะครับ

บอลส่งไปส่งไปให้ดึกชี่อป uh huh. ุ๊บเตะไปเข้าโก้แล้วครับเสียบไม่เข้านะ้่งแรงไหมเอ้เออเตะอากาศทำไม โอ้โหเจอบนะฮะ<ป>อมปล่าเขารับได้นะครับลูกนี้คิบลดโอเคครับจบเกมฮะเมสกรอร์4ีตอนน 今、ケータでお送りしましたえい นะร okay. ับของซิงก okay. no ่อนดีกว่าโอเคสมุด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 โอเคไปไปอออ่าตัวนี้ไม่ได้ใช้เอาฮะตุ๊บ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 ไป ตะหลังแอ่นออว่าถ้ากระแทกหลังนี่เห็นแล้วคนหลังแท้เราไม่ได้ใช้เข้าอยู่ดีนะฮะปล่อยเข้าไปที่ชอบที่ชอบกับเข้าแล้วกัน